มื่อนี้กกมาติดตามเบังทางส่างเพิ่นเห็ดเฮือนเนาะน้องลินดาพี่น้องเไยน้องกัญญาพี่น้องเไยเพิ่นก็ได้ลงมือเห็ดแล้วบ้านดี๋พี่น้องเนาะสิใส่ตรงบ่เมื่อนี้เนาะสบายดีเด้อสั่งแต่ละคนะมันสั่งไงกับมาบ้ดนเนาะสบายดีสั่งไงสบายดีลงมือเห็ดแล้วบ้านดี๋เนาะ,ะพี่น้องเไย คือสีเหล้วยี่ดอกวันนี้สั่งใหญ่อยู่ปมาณเลยมั <Crow> นก,ก็เริ่มย้ายตรงเลยพี่นอ <S <S ้นองปากเล่าอีกว่า กกหหนน้าาามเขิสวัสดีน้องลินดาสร้างเพิ่นก็มาเล่งเต็มที่แหละบ้านเนาะคุณแล้วไหวจะเราบ้าเนาะซึ้บหน้าเราได้บ้านเนาะสู้ๆเด้อคุณสร้าแล้วเฮือนกะมีอยังกับเหตุผนกินน้ำกับผักไว้นในป่านี่แหละเด้อมีแต่ป้าเป็นคนเห็ดเนาะน้องลินดาก็ซอยหาบน้ำหาบในล่างถวยล่างซ้ำก็ นาะดูสูยๆเออนงวาบอกนางวดาบอกมันเป็นอย่างไปเบิ่งก่อนไปเป็นอะไรนางดาบอกสิได้โทรสั่งอย่าพี่น้องเลยแย่แ่อวนั่นี่คอยขาดนะคอยคอยลุดเลย น่อเหนื่ยเน่อี่ชไห่ยโอ้เขาเห็ดบุดี้ห้เขามาแป้งห้เลยนี่ฮะเห็นาวมันลดบ่ลดอถอใหญ่ลดหลีเออแต้าพ่อเล่นบกขึนโอ้ยพ่อยกับลุด Hey, พี่น้องไอ้กาบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุขูสูขคนพี่น้องไอ้เนาะกันยินดีเข้าสู่ช่องยูทูปปลาสายบุญคุณธรรมคือเก่าพี่น้องเอ้เส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องไอ้ทักทายสบายดีเอฟซี FC ทางพังไทยและเอฟซีทางพังลาวและเอฟซีต่างๆประเทศนําเดอพี่น้องไอ้เนาะเมื่อนี้กาบมาติดตามเบิงทางสางเพิ่นเห็ดเฮือนเนาะน้องลินดาพี่น้องเอ้น้องกัญญาพี่น้องไอ้เพิ่นก็นได้ลงมือ เห็ดแล้วบาทหน่อพี่น้องเนาะชิใส่ต้งบ่มามันเนาะสบายดีเด้อสั่งแต่ละคนอ่ามันสั่งไงกับมาบาทน่อเนาะสบายดีสั่งไงสบายดีลงมือเห็ดแล้วบาทน่อเนาะพี่น้องเลยคือซีเล้วยนหรดอกวันนี่ยสั่งไงกับมาเลยหัวเขิงคนลา คือว่ากบไหมแล้วเดี๋ยวนี้เนาะมันจะสัางเผิ่กแกสีใส่ต้งพี่น้องเนาะใส่ต้งแล้วก็ปูแป้นก่อนพันวาเนาะปูแป้นแล้วก็ใส่อนณาคู่เรั่อง,งข้ามใี้พี่น้องเนาะ ม,ม,ม,มัเริ่มย้ายตรงเลยพี่น้อง ใช้งบัดเนาะปูแป้นเลยแล้วบันเนาะสร้งสป,ปูแป้นเลยตรงีมีแต่วงกบยงให้เอามาเลยเอามาเลยโอ,าายอย้งกบงนี้โอ้่อาใช้ัไว้นนะัโอ<ะ>้โหชิช้เลยว

Thế xin đeo vào đây bỏ Mày thương oh. mọ Mày... thương <laughs> bạc nó gì quá ฝังเลยว่ะคุณ เนสร้างทั้งสามคนเป็นกันเล็นนะพี่น้อง ขอกินสวัสดีน้องเลนดาเราจะลงไปสัมภาษณ์สวัสดีป่ปาก็จะได้น้องเลนดาสวัสดีน,น,นสวัสดีน้องเินดากินยังอะไนกินขนมวันนี้สร้างเสียนก็มาเล่งเต็มที่เลยวัดนี้เนาะ คือแล้ววาจะได้ดอกเนาะคืออันนั้นเราได้มาเดี๋ยวนาะเป็นจะได้มาวาดน,นี่อาณเฮียนหนังสือครูสอนภาษาลาวบหมารูปซอ,อนคณิตศาสตร์โดยคณิตศาสตร์วนน็เภาษาลาวรูปซอ,อนคณิตศาสตร์อ๋อเป็นอาณาเป็นสอนแบบสูตรคูณอยู่วะ วนนนานไปส่าบซ่อนเพราะยนะูกบวกเลขยกบริษัทอะไรก็เราบังสูตรงรุเป็นอ๋อซอสอเราบังสูตรกร่อนเนาะถ้าไหนเราเราฮะอุอ้ออบบยเราบังสูตรก่อนนีนเ่เรา,าเราจะบังบสูตร,ร,รกันยะืมเราไ้อยู่บ่ บริษาทมุส้เขียรหนึงฮอตซุปเขียรหนึ่งฮอดปก่เกียนิหนึ่งฮอตซดิเกียรหนึ่งฮอสซีฟ้าขึ้นโบยากขึ้โบเกียรติหน่งข้าเข้าบริข้าเบารเรียรหนรียนตลอบร่จั ไครจะไปเห็นนป,ป้าป้าเนี่ยว่าจะไปเห็ยนนำ็ปุนปนน้อ๋น้องนั่งน่ะนะนอเขาพนอานมาเป็นสระอออันนี้มาใหม่จากเขาเหียนอย่างพ่ลูกเขาพีสูจน์ว่เขาเหียนบอกเขาว่าเหียนเขาไปเห็ยนน้ำเขาเด้อหมดแรงเด้อมาจากเขาเนาะปป่นอืมกว่า ลูกป้าลูกป้านะอยากเนคนใหญ่นั่นวคนเียนสระรเอ,ยยอคนได้คนอยากเียนสระคนใดอยากไปเียน,นสระาะโอ้โอมีบอคือบ,บอ่ไปเียนเียนได้หรือเปล่าคนอย<บ>ากเรียนสระคนเป็นบ่เป็น่าบเป็นอา่านเนาะบันนี้ดีใจน้ำเด้อ ที่ว่าทางสางเพิ่นก็มาเห็ดเพื่อนหายเรียบร้อยแลยย้วเนาะเพผลกามาตั้งใจพเพิ่นว่าสิเร่งซองผนะิดไหมพิ่นว่าโดนอืม่าสิเร่งซองผิดเห็นแล้วเพิ่นว่าราอก็สิแล้วไวอยดอกเนาะพี่น้องเนาะเป็นได้บัดดีใจดีใจหลายเนาะดนได้เหินได้ซานแล้วบัตนีด้พี่น้องเลยทางสางเพิ่นก็มาเห็ด อยู่มกีใจน้ำฝนเนาะที่เขอขึ้นเจ้านี่อันนากะอันเอามาฟูกไม้สองเสาเนี่ยก็ได้นี่นา่นเ่ยพุทธจักเลยเพราะได้ล่างถวยเลอแล้วก็เฮ็ดอันนาขันไหวมันเลยเห็ุเท้าขันไหวเนาะพอดีอันทางอันป้าน้องลินดากะอันช่วยเหลือน้องๆเนาะกับกัปในเฮือนชานเหมือนบ่ บักเถื่อเขาก็มากินน้ำฮาวสั่งเลยดยกินน้ำฮาวข้าวใบใบหยอาเราไ่ได้กินเขาสั่งก็ได้เนาะโด้วยอือกะข้าวเหนียวไม่ได้กินเมื่กินอยู่บ้านบมดหมดนะขี้ต้นขี้ต้นสั่งเนาะโดยขี้ต้นสั่งแต่ขนียวก็หยอแม่นที่จริงเขาเขาจ้างขาดโตแล้วนะผิดกับหยอให้จ้ำกินแม่เนาะขังกับหยอกกินอกะขี้ต้นสั่งกับยาเลยเนาะบ่ได้อึดกะขนอยวม่มีเงิน เขาก็เหตดสั่งเขามีผัวก็บอกเขาก็บอกสั่งเลยว่าเขาบไปจ้างแบบว่าอันนั้นข้างเข่าทางยังขนาดเขาจ้างขาโตเลยนะทำมือได้มีกับย่อเขาทำมือได้บุมีเลือกับบเป็นยังเนาะอืมถ้าถ้าเกิดว่าจ้างกินน้ำเฮาเฮาจังย่อเขาแบบว่าครบสามเทือกมันหมดเรือเทือนึงเนาะเมื่อวานเราซื้อเนยจุซางยากว่าป้า คอยมาเฮ็ดอันนั้นเพิรนนั่นแหละให้ให้ให้เร็วทันทีอะว่าเจ้าคาเป็ดเพราะว่าคอยบุ้มีเป็ดัหยอาบเป็ดเขาว่าหันเนียกินยานี่ว่าหันมีอันนั้นมาเพ็กมีติญยาดมาเพ็กเขาว่าขนาดวะมีเงากระยอนตามนั่นแหละตามเพิร์นตามเฮามีเนาะหัวงบประมาณเท่ากับมีสำนั่นเนาะอืมเฮ็ดเท่าก่าว่าจ้างขาดโตแล้วเนาะ กขบอเป็นยัางฮักอะเขากระยอเพิ่นมีแบบปีกเป็นนัวกระยอคือเก่าเนาะอือกับเห็ดเนาะเขาอันนั้นจุซางยังมาทันกินเขาเลยอือข้าวเที่ยงวะโดยโอ้เรามากินตอนเที่ยงกัซื้อหรือมั้งอันนั้เออซองคาบครับแลงกับตอนเที่ยงอือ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 อาอสำหรับสำหรัมีอาหารหน้ากระยอข้าวเที่ยงเราบ่มีเก่าโดยหมูันยังดอกเนาะเหิืนกันอันหามากินเองดอกของปร่ยากดอกโดย แต่ก่มันเป็นประเพณนี้บ้านเฮานะทำบนยอกับบได้้าถึงเฮาสี่ว่าบนยอเขาค่ะเขาใกล้หิวกับกินน้ำขึ้นก่าหลกกยามันมดบ่อนเปลืองพอเปลืองยอน้อกเนาะเพราะว่าเฮาก็เพิ่นก็มาเห็ดให้าเดมาซอยเฮาสู่ๆเด้สิครับโดยดโดยี่กกโดยเลยอ้า แต่งได้กระยาอดเอาก่อนเนาะอดอ่อนแล็กไปกันแล้วดอกเฮือนชานเนาะก็อยากให้ให้ล um ูกหลานมีเฮือนชานกับอีแต่มอบไม้ป่าคือเก่าเด้อเป็นอากาเปิ่งน้ำเพิ่นเนยเอหตุเฮือนกัตีน้ำเพิ่นก็ได้ชุวเจ้าแล็กไปเบิ่งเด้วยหนึ่งไหมหนึ่งกับล้านลานโคลาน่นมาป้าท่านยกเอฟซีดันเล่วเห็ดเฮือนเนย เคยชิยูกับไครเคยอยู่ปลานากันนอนนากันอยู่เฮือนนั่นแหละเพราะว่าไครชิปะก็นอนนากันเลยวันเอ็กวันเอ็มเออหุ่นยันหันห้องปลาด้วยห้องปลาคนใครเคยชินอนสองคนใ่เคยย่านป้าแบบเี้เคยอยู่ในสุชาติเนาะโดยมันเคยอยู่เด้วยกันเล่าเฮือนกะนคือนอนสองคนกับ่านมันว่าให้ปลานอนนากันที่ญาติฉันเหรอ่าติเพาะว่านอนกับ ไอ้แรกอายอยู่เพื่อนกะมี่นอนนั่งน้อยอืมกับอายนั่งน้อยไปนอนน้องไอ่ละวันไอ่บอกินขนมหลายฉันแรกบ่กรูซื้อก็ให้มูซื้อก็ให้บ่กิรีซื้อคือเขาบอกอะไรเนาะสู้ๆเด้รักสาแล้วเฮือนกะ มีอยังก่อเหตุแต่ฝนกินน้ำกับผักไว้นในป่าเลยเด้อมีแต่ป้าเป็นคนเห็ดเนาะน้องลินดากับซอยหาบหน้าหาบในลังถวยลังซ่ามันก็เนาะโดยสูดๆเลยน้างวดาบอกมันเป็นอย่างไปไปเบิ่งก่อนไปเป็นอะไรนางวดาบอกสิได้โทรสั่งอย่างไรพี่น้องเนียแย่แล้วเล่นเลยคอยขาดนะคอยคอยรุดเลย เหนือยยเหนยตอนนีเน่ยหน่อยหนยโอ้เขาเห็ดบุดีไห้เขามาแป้งไห้เลยนี่ฮะลดหม้อทอใหญ่ลดอะไรเออแต่พ่อแล้วบกขึ้นโอ้ยพอยพอยกับลด พวมีน้ชพักบุดักเลยแย่แล้วันนี้ี๋ยวห้าสี่เป like ็คู่ว่เฮือนนั่นพอใหญ่นะให้เขามาแป้งให้อเขาผ่านมาอยู่บนนองมันเลยอแย่เลยอยกขาดบ่นี้ต้าอปอแม่อันนี้มันอันทอมันลุดลงไป ต้องเอาถอขึ้นมาใหม่อีกเนาะเอาถอขึ้นใหม่หรอครัโอ้เชื่อถอดชักกระสีอีกเลยเนาะถอดยังได้ถอดก็ได้ย่าเราก็จากสีนะถ้ามาโค้งออกไว้ผู้เละโค้งไปผู้ถอดใหม่เนอะเขาไม่มีิธีของเขาหรอกเนาะโอ้มันลุดเราก็่ได้เบิ่งกันเนาะนี่ก้าวมันออกเนาะเขาจอดก้าวบนไหน วานี่นะไพ่เป็นคนเหตุว่อมุ้ยไพเหตุนะแต่ว่าทามาสู่เลยมีอางน้ำมาซ้ดลงไปเลยก็บอกเอา่งีนชเยอะพน้ำบแ่าวนีดเยยงสักเครื่องกออคือบอกอมนลล่นอานนย่เลาวาดอดขาดยงด เออเนาะเอ้าเดี๋ยวสิโทรไปให้ลุงคนนั้นมาก่อนจําลุงผมจะเบอร์ผมได้เลยมิแตว่าจะไปเฮือนเล่าได้ปะตามให้เขาว่าเบิ่งให้แน่สิอันน่ะ่อเจ้าชุดเจ้าจอดบนแนนมันรุดลงไปแล้วสิ้วก็มันมันรุดลงไปเนาะพอตอดเก้าบนแนน อาโอเคพี่น้องเลยเนาะกะจีได้ให้ทั้งสางหน้าบรด้านแหละมากคือเก่าพี่น้องเลยใหญ่เลยโอเคได้ป้าเด้อถว่าพี่เวลาก็เจ้าไปตามเบิ่งเนาะเขาบูฮูเบอร์เราเลยเอาผักกะเจ้าไปให้เรามาเบิ่งให้แน้ำแน่อ่าโอเคพี่น้องคลิปนี้กะนี่แหละทั้งสางเพื่อนกับตั้งเรียบร้อยเลย ตั้งมันตั้งตรง,ง,งเลยพี่น้องเลยที่ได้เตรียมปูแป้นเลยจะหน่อยนี่มันต้องตัะปูใช่แนนเป็นแนนบ้านเนาะนี่พี่น้องเลยมาอัปเดตมึงเป็นซันทางน้องลินดาทิยาถึงกัมาเห็ดเตี๋ยบห,หอยเนาะก็ถือว่าผึ่นกำหนดให้สองทิศเหนือได้ขึ้นเลยผึ่นเนาะขอแต่งงประมาณถึงผึ่นว่าเอา้าโอเคพี่น้องเลยคลิปนี้กะ ให้ทุกคนไปติดตามตอนต่อไปพี่น้องเลยเนาะทั้งวลา,าจะได้ขอตัวลำลาไปก่อนน้องพี่น้องเนะาะรับไปติตดตามคลิปตอนต่อไปเนาะลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพี่น้องเลยโอเคพบกันใหม่บ๊ายบาย